สวัสดีทุกท่านผมอยู่ที่ซอยบ้านตัวเอง ซอยวิธานธรรมวัฒน์แต่คนทั้งบางเรียกว่าซอยโมบิลเพราะท้ายซอยมีโรงน้ำมันอยู่นั่นเอง
อย่างละ10ก็100
วันนี้ เราจะมาทำให้ร้านแตกอีกครั้งหนึ่ง กับบาร์บีคิว By โบแม่วันเรานั่นเองตามผมมาวันนี้นะครับผมกับทีมงานแล้วก็มีแอดมินพี่อาลี
บาร์บีคิวธรรมดาไม่ใช่
เจมดดำอยู่ด้วยสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวคุณแม่มาข้างๆผมคุณแม่
เตานี้จองแล้วนะ ตอนนี้จองแล้วนะ
แม่วัน
จ๋า
เราขายตรงนี้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับคุณแม่
บ่ายโมงถึงแล้วแต่ข้างบน
จนกว่าจะหมด
จ้า
แล้วคนย่างชื่ออะไรแนะนำตัวเลย
ชื่อเบนครับ
คุณเบนผมว่าคนในซอยนี้ไม่รู้จักมันก็ไม่ใช่แล้วนะฮะประมาณนั้น หาเจอง่ายมากปากซอยก็คือพรดุษฎีคลังกระเบื้องสปอนเซอร์เราลงมาอีกนิดก็บ้านผมและสามชั้นนั่นแหละแล้วก็มาที่กลางซอยตรงนี้เรียกซอยอะไรคุณแม่
ข้อสันสุขครับ
เพราะฉัน
ซอยแสนสุขตั้งแต่บ่ายโมงท่านมาดูความอร่อย นะฮะตอนนี้เรามีอะไรบ้างเป็นเนื้ออะไรบ้างครับตอนนี้
มีหมูไก่ครับ
มีหมูกับไก่
หมูกับไก่
จ้า
ไม้เท่าไหร่เนี่ย
ไม้ละ 5
5 บาท
5 บาท
บาทครับ
เองจ้ะ
5 บาท
ฮะ
5 บาท
คุณแม่ผมถามจริงคุณแม่ได้กำไรเหรอ
ได้นิดๆหน่อยๆข้าวก็ยังดี
คือ ผมว่าแม่วันกะขายเอามันอะ จริงๆคือ5 บาทมันกำไรเท่าไหร่วะเนี่ย
เอาน้อยจะให้ลูกค้าก็ได้อร่อยได้อิ่ม
อ๋อ
บางทีเราขายราคานี้เด็กๆเขาได้กินได้มั้งครับ
อ๋อ คือคนพระประแดงนี่คือแบบยังไงอะ
ใส่ เราเสียบน้อยก็ไม่ดูไม่น่ากินไม่เอาอ่ะ
นี่เขาจะเสียบสับปะรดแล้วก็อันนี้เรียกพริกอะไรนะคุณแม่
พริก
พริกหยวก
พริกหยวกครับ
หยวก
พริกหยวกแล้วก็มีมะเขืออันนี้มะเขืออะไรมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
อ๋อมี เอาอีก10ไม้ย่างเลยดีกว่าเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเต็มๆเลย อันนี้ผมซื้อจริงๆนะผมย้ำไว้ก่อน เราก็จะทาเนยใช่ไหมคุณเบน
ทานเนย
ครับผม
เอามีน้ำจิ้มให้ด้วย
มีครับ
จ้าซอสพริกกับมะเขือ
โอ้โหพี่อาลี พี่อาลี เคยกินร้านนี้มากี่ครั้งแล้ว
โอ้โหนับครั้งไม่ถ้วน
กินบ่อย
และยิ่งตอนนั้นที่เขามีไอ้หมูไอ้นั่นด้วยอ่ะไอ้หมูนมสดน่ะโอ้โหอย่างนี้เลย
เหรอ
ตอนนั้นที่หนูโบเขาขายอ่ะกินประจำสั่งทีละเป็นร้อย
ผมว่าของดีทำไมมันชอบอยู่ในซอกในซอยในหลืบท้ายซอยก็ไก่ย่างลุงหนัดแต่ก่อนถึงท้ายซอยกลางซอยก่อนเลยของแม่วันนี่ บาร์บีคิว By โบแม่วันของคุณเบนจะย่างอยู่ตรงนี้เลย
นั้นไก่
ไม้ละ5 บาท
5 บาทเอง
ใช่
คือกะขายเอามันนะกำไรไม่เอากะขายเอามัน และเราได้ข่าวด้วยคือหมดทุกวันเลยแน่นอนก็มาอุดหนุนกันหาเจอง่าย
ถ้าฝนตกก็เหลือนิดๆหน่อย
จ้า
โอ้ช่วงนี้พายุมันก็เข้าแรงเหลือเกิน
ๆใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวผมจะให้พี่อาลีกับพี่มดดำเทสตรงนี้ พอเดี๋ยวหาผมกินอะไรก็อร่อยอีกพิสูจน์ดูว่าอร่อยแค่ไหน
นี้10 ไม้ไม่พอละ
เรามาจับผิดกัน
เพราะเราชิมเยอะ
ชิมไปเลยชิมเยอะๆพี่อาลีกินให้กระจาย
อันนี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมอาเจ๊มด
จ้า
แม่วัน
จ้า
หอมเนี่ยหอมทะลุแมสเลยเนี่ย คือจริงๆอะผมก็ไปทำรายการให้ทุกคนได้นั่นแหละแต่เราแยกร่างไม่ได้ วันหนึ่งก็หมดเวลาแล้วทำรายการแต่9 โมงทุ่ม2 ทุ่มกว่าจะได้กลับบ้านอีก นะแต่ผมไปทุกร้านรอคิวหน่อย
ร้อนร้อนยังร้อนอยู่
ร้อน
ร้อนอยู่
ร้อน
จิ้มยังจิ้มน้ำจิ้มยัง
มากล้ามาเลย
เลยจิ้มอร่อย
ไม่ต้องจิ้ม
เดี๋ยวก่อนไม่ต้องจิ้มเหรอ
ไม่ต้องจิ้มอร่อยเลย
แล้วถ้าจิ้มมันอีกรสชาติไหม
ถ้าจิ้มคือมันจะเข้มข้น แต่ถ้าอย่างเงี้ยก็ได้เลย
อ๋อ
นุ่ม อันนี้ก็ไม่ได้แค่หรอกอร่อยจริง
อร่อยจริง5 บาทอ่ะพูดตรง
เนี้ย 5 บาทไม้ไม่อยู่ 10 ไม้ก็ไม่อยู่
เอากินเข้าไปเลยเดี๋ยวผมจ่ายให้พี่กินเลย เอาจริงๆกินให้กระจาย เอาละเดี๋ยวทีนี้ถึงคราวที่ CHANAVEE จะกินบ้างและเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะกินทั้งแบบจิ้มและไม่จิ้มนะ แต่อร่อยใช่ไหมพี่อาลี
อร่อย เสียดายตอนนี้ไม่มีหม่าล่า
อ๋อเมื่อก่อนมีหม่าล่า
โอ้หม่าล่าอย่างนี้เลยจะบอกให้รู้
นี่พี่อาลีก็วางยาผมอีกแล้วก็อยู่ที่บุญผมว่าแม่วันจะได้ทำเมื่อไหร่เท่านั้นเอง
อร่อยมาก เป็นเรื่องจริง คือถ้าหม่าล่านะโอ้โหสุดยอดเลย จริงๆเขากินมาแล้ว
กลมกล่อมเลยความเผ็ด
เอานี่เสร็จแล้วใช่ไหมมา
เสร็จแล้วครับ
เนี่ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ขออนุญาตถอดแมสใครใส่แมสแล้วกินได้ทำให้ผมดูด้วย
เอาน้ำจิ้มเปิดมา
กินก่อนอันนี้ไม่ต้องจิ้มนะพี่อาลี
ไม่ต้องจิ้มไม่ต้องจิ้มก่อนแล้วเดี๋ยวจิ้ม
มา อันนี้คือเนื้ออะไรครับคุณเบน
เปิดฝานี่เลยลูก
ครับน้ำหมูครับ
เนี่ย
โอ้โหดูโอ้โห
ผักราดได้เลย
ควันในจุย
ผักราดได้เลยลูก
ดู เอา ผมกินเลย นะบาร์บีคิวนะครับจากร้านบาร์บีคิว By โบซอยโมบินเมืองพระประแดงเรา5 บาทกิน คือมันต้องเข้าไปคำเดียวให้หมดไงคือผมตะกะไง ผมก็จะพยายามเอาเข้าคำเดียวให้หมด ร้อน ร้อน เป่าก่อนเชื่อผมอย่าสดเดี๋ยวลิ้นพองเพราะคุณแม่เขาทำเราทำใหม่ๆสดๆเลย
ครับผม
คุณเบนจริงๆขึ้นราคาเป็น 6-7 บาทก็ได้นะ
ขึ้
แต่ก็ยัง
นได้ครับแต่กลัวเด็กไม่มีกำลังจะซื้อไงครับ
ก็ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาลูกพริกอ่ะ
ไม่ต้องจิ้มมันก็กลมกล่อม น้ำจิ้มแล้วเดี๋ยวถ้าจิ้มมันจะเข้มข้น
ไม่ต้องจิ้มทำไมอร่อยมากเฮ้ยผมกินจ่ายตังค์นะผมย้ำ
เดี๋ยวลองจิ้มเดี๋ยวลองจิ้ม
ใครเป็นคนพิสูจน์เนี่ยครับ
แม่ครับ
แม่ แม่บาน อร่อย
นี่หยิบกินอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวนับใหม่นะ
เฮ้ย อันนี้คือไก่ใช่ไหม
อ่ะลองจิ้มลองจิ้มเอาลองจิ้มอ่ะ
อันนี้ไก่ครับ
เฮ้ยเมื่อกี้หมูไม่ต้องจิ้มอร่อยมากผมใช้คำว่าอร่อยมากนะ
ลองจิ้มนะมันจะเข้มข้นขึ้น กินไปเรื่อยๆเดี๋ยวแม่นับใหม่นะ
อันนี้ขอกินเดี๋ยวขอกินไก่แบบไม่จิ้มก่อน เฮ้ยแต่เมื่อกี้หมูโคตรอร่อยผมใช้โคตรอร่อยนะ โหแล้วดูเยิ้มๆเลยดูดิโอ้
อุ้ยหยดหยดหยดอุ้ยหยด
ทำเหมือนผมเข้าไปพร้อมกันหมดทุกอย่างแล้วท่านเคี้ยวท่านจะแบบนัวในลิ้นเลย โอ้ย เฮ้ยหอมจากไก่ เป่าก่อนนะมันร้อน พริกไม่เผ็ดนะพี่อาลี
ไม่เผ็ด
ตอนแรกผมนึกว่าพริกจะเผ็ดแต่ไม่เผ็ดเลย
เป็นน้องนี่ก็เผ็ด
จิ้มต้นพริกหยวกกรอบ ลองจิ้มน้ำจิ้มเนี่ยลอง
จิ้มตักราดได้เลยครับ
สั่งได้เลย
ตัวหมู อร่อยตัวไก่โอเคนี่คือกรณีไม่จิ้มนะแต่ตัวหมูผมทักว่าโคตรเทพ เทพมาก ต่อไปจิ้มเอาหมูก่อน มีมันต้องมันราดหรือจิ้มยังไงครับ
นี่เลยตักราดเลย
ตักราดได้เลยครับ
อันที่ดีได้ผมนะทำไมมีซอสสองอย่างอ่ะคืออะไร
มีซอสมะเขือกับซอสพริกครับ
อ๋อซอส
อันนี้ซอสพริกซอสพริก
ของพี่อลีแนะนำเป็นซอสพริกนะ
ซอสพริกแจ่ม
อันนี้เอาหมูก่อนเอาเวอร์ชั่นแบบจิ้มนะ
แจ่มจริง
เราได้รับการอนุญาตแล้วนะไม่ใช่อยู่ดีถ้ามาแหกปากนี่ก็ตบหัวที่ไม่บอกนะ
พอจิ้มแล้วมันจะเข้มข้นขึ้น
บอกไว้ก่อน คือเราได้รับการอนุญาตเราโทรมาบอกไปแล้ว
รวมไม้ไว้เดี๋ยวแม่นับไม่ถูก
ลงมาไหม
แต่หมูไม่กินหอมหอมเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะเปล่าก่อนนะมันร้อน
เนี่ย เป็นเวอร์
5 บาท คืออยากให้ทุกคนได้มีโอกาสกินนะคือมันจับต้องได้ไง ผมอยากให้ร้านแบบเนี้ยเฮงๆปังๆคิดเพื่อคนอื่นด้วยไงคือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
หกไม้
เลย
เข้มข้น
ไม่จิ้มก็อร่อย พอจิ้มแล้วมันเข้มข้นขึ้น
ใช่
ผมว่าอร่อยอร่อยมาก
อร่อยมาก
ไม่ได้อวย
ก็ถึงได้บอกว่าเดี๋ยวแม่นะไปทำหม่าล่านะ จริงหม่าล่าอย่างนี้เลย กินประจำ
แม่วันวันไหนถ้าหมาล่าแล้วสกิดมานะเดี๋ยวผมมาอีกรอบ
ครับ
เฮ้ยแต่อร่อย
คือนุ่ม
คือถ้ารสชาติแบบเนี้ยมา20ผมก็กินถ้าได้รสชาติถ้าอร่อยแบบนี้นะ ผมยอมซื้อ แต่คืออันนี้คือมันเขาเรียกว่าอร่อยเกินราคา
ใช่
แล้วหาว่าอวยไม่ใช่นะเพิ่งเคยเจอหน้าคุณแม่ครั้งแรกเหมือนกัน
อร่อยจริง
คุณเบนสอบถามหน่อย
ครับผม
คุณเบนร้านเราร้านบ่อยที่ครับร้านเราเปิดปิดกี่โมงเอ่ย
เปิดช่วงบ่ายอะครับ
ช่วงบ่ายๆก็เรื่อยๆแต่มันก็หมดนะ
ตั้งแต่บ่ายโมงครับจนกว่าของจะหมดครับ ได้เรื่อยๆครับผม
คือเด็กเลิกเรียนมาก็มาซื้อกินได้ไม้ละ5 บาทมีวันหยุดไหมครับคุณเบน
ใช่ครับ ใช่ครับ ตอนนี้ยังไม่มีครับ
ก็ขายไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
นอกจากฝนแม่งพายุเข้ากระหน่ำจริงๆมีแต่คนบ้าเท่านั้นที่ขายกลางสายฝนเพราะฉะนั้นนะถ้าฝนตกไม่ต้องมานะ
นอกจากฝนจะตกก็ใช่ ใช่เลยครับนั่นแหละ
พี่อลี
จ้า
เต็ม10ให้เท่าไหร่เลยร้านเนี่ย
โอ้โห15
เฮ้ยแต่อร่อยจริง
อร่อยจริง
ดูพี่มด
เนี่ยพอจิ้มแล้วเป็นไงมันเข้มข้น
มันจะเข้มข้นขึ้น
แต่ถ้าแบบเอาแบบ
มันจะเพิ่มได้อีกรสชาติหนึ่งครับ
ได้มันจะได้อีกรสชาติหนึ่ง
แต่สำหรับผมนะจิ้มก็อร่อยไม่จิ้มก็อร่อย
ใช่
ได้เหมือนกันแล้วแต่ชอบ
เดี๋ยวรอหม่าล่ารอหม่าล่า
เดี๋ยวรอสกิดพี่อาลีก็นะ
ใช่
รอหมาล่า
จริงๆรอหม่าล่า
นี่เราก็ทานเนย
ใช่ครับ
ก็โรยพริกไทย
เพื่อให้เนื้อมันฉ่ำ
นี่เขามีพริกไทยโรยให้นะถ้ามาจิกขออนุญาตนะครับนี่พริกไทยโรยเข้าไปตามสูตรเขาโอ้โห
นี่ครับ
ฝากร้านนิดนึงครับจะพูดอะไรกับ
เอาแม่เอาเลย
เอาคุณเบนหรือคุณแม่ดี
เห็นก็ได้ไปเถอะลูกเลย
อ่ะ เอาคุณแม่ก็ได้คุณแม่ฝากร้านหน่อยอยากให้คนมาที่ร้านเรายังไงบอกเลยคุณแม่
แม่พูดก็ไม่ค่อยจะเก่ง
โอ้ย
ไม่ค่อยถนัดพูดเลย
ทำไมใกล้ผมคุณเบนฝากร้านหน่อยเชิญชวนมาที่ร้านเราคุณเบน
ครับผม ใครสนใจให้เชิญได้ที่ร้านเลยนะครับ
ร้านอยู่ที่
ร้านอยู่ที่ซอยโมบินครับ
กลางซอย
กลางซอยครับ
นะครับตรงเข้ามาอยู่มองซ้ายมือเปิดขายตั้งแต่บ่ายโมงไปเรื่อยๆย้ำอีกครั้งไม่ใช่ว่าเรามาทำรายการแล้วเขาขาย5
บ่ายโมงครับ
บาท เขาขาย5 บาทจริงๆ
ใช่
และอนาคตถ้ามีหมาล่าอะไรอย่างงี้ผมจะมาสะกิดเพราะอันนี้อร่อย
อร่อยฟินเวอร์ อร่อย
ทั้งจิ้มหรือไม่จิ้ม ผมว่าอร่อยแล้วพี่อาลีบอกผมถามพี่อาลีว่าพี่อาลีเต็ม10ให้เท่าไหร่พี่อาลีให้15เอาดิ มาลองดูกันนะครับและนี่ก็คือ
อ้าวตกลงเลย
อีกหนึ่งดีๆนะครับเรื่องราวของเมืองพระประแดงเรานั่นเองฝากได้อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับนะ วันนี้ขอบคุณนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ทะลุแสนและที่มอบกำลังใจให้กันนะครับและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์รายการเข้ามาผมเนี่ยก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปผมแม่วันคุณเบนจบอยู่ที่ร้านชื่อร้านอะไรครับ
บาร์บีคิว By โบครับ
กลางซอยโมบิลหรือซอยวิธานธรรมวัฒน์เมืองพระประแดงเรานั่นเองมีเรื่องราวดีๆอะไรนะครับติดต่อทีมงานมานะครับแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวดีๆที่ไหนอีกติดตามกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
มีหมูกับไก่สองอย่างนะคะ5 บาท5 บาท